ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ๋ยโธ่เอ๋ยจะรู้หรือเปล่า นับแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้าทั้งเย็นและเช้าค่อนคืน จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ มองดูที่ไรหัวใจสะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลังมาตื้อน้องนางควันยืนพอจนกำกลืนยืนร้องไห้ โทรมา กรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำพี่ทนทำไป รับงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความจนยากเห็นใจ หวังเก็บเงินไปแต่ง กับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองพ่อน้องนะ พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง รักและคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ อย่าให้พี่เพ้อคิดถึง อย่างแรง